ดังๆลูกชื่ออะไร
ชุติลักษณ์อุปพงศ์ค่ะ
ปัญหาชีวิตคืออะไร
เอ่อหนี้สินรุมเร้าแบบหนักมาก
หนี้สินท่วมหัวท่วมตัว
ครอบครอบครัวเป็นคนสร้าง
ไม่สามารถจะดำเนินชีวิตแบบปกติได้แล้วครอบครัวก็มีปัญหาหนี้สินก็มากมาย สาเหตุก็รู้ตัวว่าไปทำแท้งมาสองคน
ค่ะ
เกี่ยวข้องไหมท่านเทวดา
ใช่แล้วท่านเอ๋ย ไปบอกกันเลยแล้วสินะ ว่าเรามีเด็กนั่นแหละค่ะ ชีวิตหนาหามีสุขไม่แล
อ้าว เป็นมานานแล้วใช่ไหม
ค่ะ ตั้งแต่ทำงานแล้วก็เป็น
อ้าวก็เป็นนั้นว่าเด็กนั้นส่งผลอย่างเต็มที่รุนแรง และหนักหน่วงแล้วก็ไม่เลิกลา แล้วเธอจะทำยังไงกับเด็กสองคน อยากให้เขาไปเกิดหรือเปล่า
ค่ะอยากให้เขาไปเกิด
พร้อมหรือเปล่า
พร้อมค่ะ
ท่านเทวดาอยากให้เด็กไปเกิดพร้อมจะส่งไปเกิดแล้ว
พร้อมแล้วใช่ไหม
ใช่แล้ว
เด็กสองคนใช่ไหมเล่าครา
ใช่แล้ว
สองคนนั่นแหละหนาสามสิบวันนั่นเอ๋ย
สามสิบวันโอเคป้าเอา
ค่ะ
ได้เลย
เมื่อไรกันเล่าแล
บวชได้เมื่อไหร่
ขอเป็นสิบธันวา
สิบธันวาเจ้าค่ะ
สิบธันวา
เพราะว่าหนูหนูจะไปทำงานญี่ปุ่นวันที่สิบเจ็ดสองอาทิตย์
ไม่รู้ว่าเอาเอาเอาวันที่เธอมาบวชแล้วกัน
ค่ะ
สิบธันวาจัดการให้เด็กชื่ออะไร
ชายหรือหญิงกันเล่าแล
ไม่รู้ค่ะเพราะว่า
ไม่ทราบเด็กยังอายุน้อยมาก
ยังไม่เป็น อืม
ค่ะหลวงตา
เธอเป็นหญิง
ได้ยินสองคนค่ะ
สองหญิง
ค่ะ
ชื่ออะไรจ๊ะ
น้องแก้วกับน้องตาค่ะ
ชื่อแก้วค่ะ น้องแก้วกับน้องตา
น้องแก้วกับน้องอะไร
น้องตาค่ะ
ตา
แก้วตา
ตา
โอเคสองคนอยู่ตลอด
อยู่ค่ะ
อ่าดีแล้วทำทุกอย่าง
ทำค่ะ
ทำทุกอย่างอ่าเรียบร้อย กินอะไรบอกมา
กินค่ะหลวงตา
กินอะไร
กินอะไรก็ได้ กินบะหมี่ก็ได้ค่ะก๋วยเตี๋ยวก็ได้ค่ะก๋วยเตี๋ยวต้มยำก็อร่อยค่ะ
อ่าจดไว้อ่า
ข้าวผัดปูก็อร่อยค่ะ ข้าวผัดหมูก็อร่อยค่ะ
อ่า อ่าผัดปูผัดหมูตามนี้
กี้ก็ได้ค่ะ
สุกี้ด้วยค่ะ
ซูชิก็ได้ค่ะ
อ่าพอแล้ว
<laughs>
ข้าวก็ได้ค่ะ
ทำกิน
พอแล้วเยอะแยะ
กินจุมาก
ก็ได้ค่ะ
อ้าวแค่นี้น้ำหนมเซเว่น
ได้ค่ะ
เสื้อผ้า
เสื้อผ้าเหรอคะเอาชุดนางฟ้าสองชุดค่ะ
สองชุดนางฟ้า
แข่งชุดสีฟ้ากับสีชมพู
ห้าขวบเจ็ดขวบ
เอาสีฟ้ากับสีชมพูค่ะ
สีรองเท้าแก้วค่ะ
ฟ้ากับชมพู
รองเท้าแก้วด้วยค่ะ
ได้น้ำยาทาเล็บด้วยค่ะ
ยาทาเล็บด้วยค่ะ
ทาแก้วยาทาเล็บ
ทาปากด้วยค่ะ
ลิปสติกด้วยค่ะ
น้ำยาบ้วนปากว่าปากเหม็นค่ะ
น้ำยา
อยู่ไปประกวดกับใครวะ
เป็นผู้หญิงค่ะเขาต้องดูแลค่ะ
อ๋อต้องดูสวยงาม
ใช่ค่ะ
ครบชุด
ค่ะ
อ่าเรียบร้อยได้
มันมีน้ำยาบ้วนปากล้าง ก็ต้องมียาสีฟันแปรงสีฟัน
อ่าแปรงสีฟันเด็กยาสีฟันเด็กตามนี้
ค่ะ
ปล่อยสัตว์
ไปค่ะ
ปล่อยอะไร
ไปเต่าสองตัว
เต่ากี่ตัว
เต่าสอง
หอยขมสองโลกบสองตัวค่ะ
เต่าสองตัวค่ะ
กบสองเต่าสอง
ค่ะหอยขมสองโล
โขมสองโล
ค่ะ
โอเค สังฆทานหนึ่งชุด
โทรศัพท์คนละเครื่องค่ะ
โทรศัพท์สองเครื่องค่ะ
สังฆทานสองชุด ไหวไหม
โทรศัพท์ค่ะ
โทรศัพท์ค่ะ
โทรศัพท์สองเครื่อง
โทรศัพท์
โทรศัพท์สองเครื่อง
โทรศัพท์มือถือพลาสติก
ค่ะ
ตามนี้
ทำไมต้องมีพลาสติกคะ
ของเด็กเล่น
บันเดี๋ยวรุ่นใหม่เขาใช้พลาสติกหมดแล้วเขาไม่ใช้เหล็กหรอกเดี๋ยวไฟฟ้าผ่าลงมา <laughs> เออนั่นแหละไปซื้อมาของเด็กเล่นตามนี้
ค่ะ
โทรศัพท์ฟ้าผ่า
อ้าว
จำได้แต่หลัง
วันที่สิบธันวาคม
โทรศัพท์ฟ้าผ่า
ฮะ
เขาบอกโทรศัพท์ฟ้าผ่าเหรอคะ
ใช่มันเป็นโลหะไม่ได้
อ๋อต้องใช้พลาสติก
<laughs> ใช่มีพลาสติกรุ่นใหม่แข็งกว่า
แล้วมันกดปุ่มได้ไหมคะพลาสติก
กดได้เลยนี่ก็พลาสติกนั่นแหละตามนี้
นะ
อย่าคิดอะไรมากเดี๋ยวเสกได้ตามนี้
ค่ะ
อ้าวสิบธันวาคมมาบวชให้ ใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะ
อ้าว ตอนนี้ถอนกำลังออกก่อนเงินทองไม่มีแล้ว หนี้สินเต็มหัวเต็มตัวไปหมดแล้ว
หนูก็ไม่มีเหมือนกัน
ไม่มีก็อย่าไปปิดบังเขาปล่อยให้เขามีลมหายใจบ้างเงินควรจะเข้ามาก็ให้มันเข้ามามั่ง
หนูก็ไม่มีลมหายใจเหมือนกัน
อันนี้ไงรีบทำให้ไงเดี๋ยวมีเงินมันจะได้รีบมาทำรีบจัดการให้ตามนี้
ค่ะ
บายบายไปได้
ค่ะ
โชคดี
แล้วหนูจะได้ไปแล้วเหรอคะ
ได้ไปเปล่าพูดดังๆ
ได้ไปค่ะ
เรา
ชัดเจน
ทำให้หนูรีบไปนะจะได้มีเงินนะหลวง
ใช่ต่างคนต่างแยกย้ายกันไป
ค่ะ
ได้มีความสุขสักทีหนึ่งบ๊ายบายไปได้
ลาหลวงตาลาหลวงตาก่อนนะคะ
จบ โชคดี
ลาหลวงตาค่ะ
จ้า